สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหุ้นวิชั่นทองออนไลน์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้ววันนี้เราพิเศษมากๆเลยครับจะมาพูดคุยอีกประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ นั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กับคุณภราดร เตียรณปราโมทจากบลเอเชียพลัสครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คนนี้เรียกพี่บาส
ครับครับ
พี่บาสครับช่วย recap ตลาดหุ้นต่างประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืม ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนี่มีความร้อนแรงมากๆ จริงๆ ต้องบอกว่าทุกคนที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยสำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
enjoy
อืม
นะครับ เพราะหุ้นโลกเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เยอะแต่ไม่เพียงแค่นั้น
ครับ ครับ
ถ้ามาถอยหลังกันดู สาม ปีเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เพราะหุ้นโลกขึ้นมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
โห
ด้วยสภาพคล่องส่วนเกินที่มันเข้ามาในระบบ ด้วยความคาดหวังของลดดอกเบี้ยที่มันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันหนุนทำให้หุ้นโลกขึ้นมาแรงมากๆใน
อืม อืม ครับ
สาม ปี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้า list เป็นทางด้านของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยต้องบอกว่าคนแรงที่สุดเป็น บิตคอยน์
เอาเหรอ
เห็น บิตคอยน์ย่อๆมาอย่างเงี้ยนะครับ บิตคอยน์นี่ขึ้นมา สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
จากประมาณสัก หมื่นหกพันตอนนี้
ครับ
แปดหมื่น กว่าไปถึง เก้าหมื่น ใช่ไหมครับ
อืม
อันดับสองเท่าที่ผมเห็นนะ แม็กเซเว่น
ครับ
ที่เขาฮิตๆกันเนี่ยนะครับหุ้นใหญ่ที่สุดของสหรัฐเจ็ดตัวเจ็ดนางฟ้าเนี่ยครับอันนี้ก็
อ่า
รวมๆกันขึ้นประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทองคำก็มาแรง
ใช่ใช่
อันดับสามทองคำนี่หนึ่งร้อยสามสิบได้หนึ่งร้อยสามสิบได้และ
อืม
NASDAQ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามาแถวๆบ้านเราเนาะ
อืม
หุ้นไทยอันนี้ก็โดนกดหน่อยก็โชคร้ายนิดหนึ่งหุ้นไทยนะครับสามปีก็ลงไปประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นได้ร้อนแรงสุดๆไปเลย
ครับ
นะครับสำหรับปี สองศูนย์สองห้า
สองห้า
แต่คราวนี้ สองศูนย์สองหก เนี่ยท้าทายแล้วว่าขึ้นมาแรงมากๆใช่ใช่
ภาพของปีหน้า อะไรฮะจะไปเป็นตัวที่ผลักดันให้ตลาดหุ้นมันไปต่อหรือว่ามันจะฉุดรั้งให้ตลาดมันแย่ลงมีไหมครับในปีหน้า
ใช่
สองพันยี่สิบหก
โอ้ท้าทายสุดๆสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นะผมว่าถ้าเรามา recap ดู สองพันยี่สิบหก เนี่ยยาก
อืม
ถ้าแบ่งในภาพใหญ่ๆที่ต้องลงทุนต้องดูนะมีอยู่สามเรื่อง
ครับ
นะครับเรื่องแรกเลยภาพ จี ดี พี นะทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ เราคาดการณ์กันไว้ว่าปีหน้าหุ้นโลกยังโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับทางด้านเศรษฐกิจขออภัยไม่ใช่หุ้นโลกนะเศรษฐกิจโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นว่ายังเติบโตเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการเติบโตที่ต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปี
อืมอืม
ดังนั้นเศรษฐกิจเนี่ยจะโตค่อยๆชะลอแหละ
มันดูแย่ลงอืม
อ่ามันดูมันดูโตช้าลงแต่อ่ะอีกอันนึงเขาบอกไม่เป็นไรนะถ้าเศรษฐกิจโตช้าเนี่ยยังมีสภาพคล่องส่วนเกินใช่ไหมครับเขาเรียกว่าการลดดอกเบี้ย
อืมอืม อ่า
เดี๋ยวคือ
ของเฟดป่ะครับอ่า
อ่าของเฟดหรือของที่อื่นเนี่ยก็อาจจะลดดอกเบี้ยช่วยแต่ผมว่าต้องอย่าลืมนะทุกคนเพราะว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย
ครับ
เฟดลดดอกเบี้ยมาแล้วสี่ครั้ง
ใช่
สี่ครั้ง ขออภัยสองพันยี่สิบสี่ลดมาแล้วสี่ครั้ง
ครับ
สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เนาะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยก็คาดกันว่าน่าจะลดสามครั้ง
ครับ
สำหรับในเดือนธันวาคมนี้จะดูว่าจะลดอีกไหม
อืม
แต่ในปีหน้าเนี่ยทางด้าน dot plot หรือว่าหลายๆสำนักเขาคาดกันว่ามันจะมีการลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียว
อืม
ครั้งเดียวดังนั้นเนี่ย ทางด้านของ อี ซี บี เองก็เป็นลดปีก่อนหน้านู้นสี่ครั้งปีนี้สี่ครั้งปีหน้าอาจจะไม่ลดเลยจะเห็นว่าสภาพคล่องส่วนเกินที่คาดว่าจะเข้ามาในระบบหรือว่าการลดดอกเบี้ยแบบเร่งๆเนี่ยมันจะความเข้มข้นมันลดลง
อืม อืม อืม
เข้มข้นลดลงคราวนี้เศรษฐกิจมีโอกาสโตช้าลง
ครับ
เออความเข้มข้นของการลดดอกเบี้ยลดน้อยลงขณะที่ราคาหุ้นขึ้นไปรอเรียบร้อยแล้วจน
อืม อ่า
valuation ค่อนข้างที่จะตึงนะครับดังนั้นผมอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังในเชิงราคาแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ขู่แล้วแต่ว่าทุกคนต้องเตรียมตัวระมัดระวังเนี่ยคือผมก็ไปดูข้อมูลมานะครับ
ครับ อืม
ไอ้จังหวะที่หุ้นโลกอ่ะขึ้นได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปภายในสามปีเนี่ย
อืม
มันมีทั้งหมดเคยเกิดขึ้นสองครั้งในรอบประมาณสักยี่สิบสามสิบปีมามันเคยเกิดขึ้นตอน
อืม
หลัง ดอท คอม
โอ้อืม
อ่าพอปีหนึ่งเก้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนก่อนปีสองพันเนี่ยหุ้นขึ้นไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่พอปีสองพันปุ๊บหุ้นนี่ย่อนะครับสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆปีนั้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็ปีสองพันสอง ปีสองพันสองนี่จำได้นะหุ้นลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก่อนหน้านั้นนะหุ้นขึ้นมาแล้ว หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันในสามปีก่อนหน้า
ครับ
จะเห็นว่าเออมันจะถูกข้อจำกัดแนวต้านของระดับประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
และเรียนให้ทราบตอนต้นไปแล้วว่าตอนนี้หุ้นโลกเราขึ้นมาสามปี หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ไอ้ปีหน้าเนี่ยท้าทายเลยเพราะมันชอบติดแนวต้านตอนระดับที่
อืม อ่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในเชิง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
quant อะในเชิง quant ผมก็ไป run โมเดลมาทั้งหมดเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดในทุกช่วงเวลาเลยเนี่ยสามปีมาเนี่ยหุ้นขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วหลังจากนั้นหนึ่งปีมันจะเป็นยังไงค่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่ามีโอกาสที่จะ ย่อประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นก็เห็นว่าตามเรื่องที่บอกโอ้ทางด้านของเศรษฐกิจมีโอกาสโตช้าลง
โตช้าลง
สภาพคล่องที่จะหนุนหนุนได้เบาลงแล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องแนวต้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะขึ้นมาได้ร้อนแรงมากๆดังนั้นท้าทายครับสำหรับในปีหน้า
ปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่คนที่สนใจเรื่องหุ้นต่างประเทศต้องเฝ้าระวังนะครับ
อ่าใช่ต้องหาจังหวะดีๆครับ
อืมต้องหาจังหวะดีๆ
อาจจะไม่ง่ายเหมือนปีนี้ครับ
<laughs> ไม่ง่ายเหมือนปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้วกันอะทีนี้มาดูภาพการลงทุนระหว่างสองตลาด
ครับ
ระหว่างฝั่งของตลาดหุ้นของสหรัฐกับตลาดหุ้นของเอเชีย
อืม
มองในเรื่องของอันไหนมันดูมีความเสี่ยง หรือตลาดไหนดูมีโอกาสมากกว่ากันครับ รวมถึงเอ่อคิดว่าอุตสาหกรรมไหนน่าจะ ดีดขึ้นมาร้อนแรงในในช่วงของปี
อืมอืม
สองพันยี่สิบหก
ครับครับก็ต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นสหรัฐนี่โอ้โหปีนี้ร้อนแรงมากๆนะครับร้อนแรงมากๆโดยเฉพาะหุ้นที่อิงกับ
อืม
tech อิงกับ เอไอ
อ๋อถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาอย่างเช่นหุ้น Mag เซเว่น นี่กินส่วนแบ่งทางด้านของเอ่อ เอส แอนด์ พี ไปเนี่ยก็ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็ถือว่าหุ้น tech นี้ได้รับความร้อนแรงมากๆดังนั้นน่ะจังหวะในปีหน้าเนี่ยเออจะต้องต้อง select แล้วหรือต้อง buy on dip แล้วพวกเขาก็ยังดีอยู่แหละแต่ว่ามันก็มีจังหวะที่จะเกิดความผันผวนได้นะครับเพราะว่าการที่หุ้นขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาด้วยเงินสดด้วย
อืมอืม อืม ครับ
ผมต้องเรียนให้ทราบว่าในปีนี้มูลค่าการใช้ margin ของสหรัฐเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยเป็นประวัติการ
อืม อืม
แต่นั้นการขึ้นมาด้วยความหวังสภาพคล่องส่วนเกินมันโดนดันมาด้วยทางด้านของหนี้เยอะ
อืม
ดังนั้นหุ้น เอ ไอ ที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผันผวนได้
อืม
แต่มันก็ยังพอมีธีมนะมี room อยู่นะครับถ้าแบ่งเป็นสองฝั่งระหว่าง
ครับ
emerging กับสหรัฐเนี่ยสหรัฐผมว่าหุ้นที่ขึ้นมาแรงกว่าหน้านี้เป็นพวก infra tech
อ่าใช่
ใช่ไหมโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับ tech ต่างๆเนี่ยขึ้นมาร้อนแรงมากๆแต่ step ถัดไปเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จากการวางโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ย
อ่า
พวกนี้ ผมว่าจะมีความน่าสนใจผมยกตัวอย่างแล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเทรนด์โลกเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยตรงนั้นหุ้นมักจะขึ้นได้ดีก่อน
อืม ครับ อืม
ที่กำไรหรือว่ารายได้จะมาเสริม
อืม
นะครับยกตัวอย่าง NVIDIA ก็ได้ NVIDIA เนี่ยที่คนพูดถึงกันเยอะๆเนี่ย
อืม
ปีนี้ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนรู้สึก enjoy ใช่ไหมครับ
อืม
ปีก่อนหน้าขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
ปีก่อนหน้าอีกปีหนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมา สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เราก็ไปหาเอ๊ะและปีที่มันขึ้นเร็วๆ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไร
อืม
เผอิญปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีการปล่อย OpenAI ทางด้านของ
อ๋อ
ChatGPT ออกมา
ในสมัยนั้นเลย
ChatGPT มาปลายปี
อ่า
สองพันยี่สิบสอง
ครับ
และภายในแค่สองเดือนมีคนโหลดไปเป็นร้อยล้าน
อืม
ก็เลยบอกหุยอย่างนี้ทางด้านของ infra การวางโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ก็มีโอกาสบูมหุ้นขึ้นแรงทันทีเลย
อืม
แต่พอคนเข้าใช้จริงกำไรออกมาจริงอะไรจริงก็ยังโตต่อแต่ว่าโตในอัตราที่ที่ชะลอกว่าก็ high risk high return แหละ
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างย้อนไปอย่างหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นทางด้านของ Tesla
ครับ
Tesla นี่ตอน ปีเอ่อปีตอนที่ออกโมเดลสามน่าจะปีสิบเจ็ดตอนนั้นหุ้นก็ขึ้นแรงมากๆนะครับหรือเอาเป็นพวกเกมก็ได้
อืม อ่า
PlayStation เนี่ยประจำเลยเจ็ดปีออกทีอย่างคนเล่นเกมนะก็รู้จักอย่าง Sony นะหุ้น
อืมอืม
Sony เนี่ยตอน PlayStation ห้า ออกปี สองสิบตอนนั้นขึ้น
ครับ
ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ดังนั้นเราต้องจับทางให้ได้ว่า เอ ไอ หรือว่าเทรนด์การเปลี่ยนโลกถัดไปเนี่ยจะเป็นอะไร
จะไปทางไหนอืม
ใช่และถ้าเกิดเราว่าเห็นว่าเทรนด์ เอ ไอ ที่ไปทางเนี้ยและมาในเชิงพาณิชย์พวกนี้มีโอกาสขึ้นได้ร้อนแรงก่อน
อืม
ดังนั้นให้เปลี่ยนจาก infra มาจับเทรนด์ เอ ไอ ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะโอเค
อืม
อีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่งเนี่ยพอเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าทางด้านของนโยบายการเงินเริ่มที่จะตึงๆนโยบายการคลังต้องเข้าช่วย
ครับ อืม
นะครับเข้าช่วยในฝั่งสหรัฐเนี่ย มีคุณทรัมป์โฆษณาไว้เนาะปีนี้เราพูดถึง tariff กันซะเยอะแต่ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องเอ่อลด
เยอะครับ
corporate tax
อ่า
ใช่ไหมครับจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีอาจจะแจกเงิน สองพัน เหรียญอะไรนั่นก็ว่ากันไปใช่ไหมครับพวกเนี้ยจริงๆถ้าบอกว่าถ้ามาในปีหน้าเนี่ย
อืม
โอ้คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นหุ้นกลุ่มค้าปลีก
อืม
ผมว่าพวก อี ที เอฟ ค้าปลีกแล้วก็มีความน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดลด corporate tax เนี่ยพวกกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเขามี net profit margin ที่ค่อนข้างที่จะบาง
อืม
เวลาลด corporate tax ไปเยอะเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์เยอะกำไรเขาก็จะโตได้ดีกว่าที่อื่นแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งแจกเงินเข้าไปอีกเหมือนบ้านเราใช่ไหมครับที่มีการแจกเงินแบบนี้โอ้มันก็ยิ่ง
อืม โตขึ้นอืม อืม จับจ่ายใช้สอยดีอืม
ไปจับจ่ายใช้สอยเยอะรายได้ดี net profit margin กว้างขึ้น
อืม
สองขยักเนี่ยเออหุ้นกลุ่มค้าปลีกค้าปลีกถ้าไม่ได้ชอบว่ามาอะไรก็พวกเอ่อ อี ที เอฟ ค้าปลีกต่างๆก็มีความน่าสนใจเหมือนกันดังนั้นเนี่ย
อืม ก็คาดว่าจะมาอืม
ดังนั้นกลุ่ม เอ ไอ buy on dip หรือเลือกคนที่เป็นเทรนด์ในอนาคตเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลุ่มค้าปลีกก็ยังได้
ครับ อืม
เอ่อทางด้านของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในในของสหรัฐที่น่าจะมาธีมในใหม่ๆของคุณทรัมป์ที่จะออกต่อครับ
ของสหรัฐ อืม อืมฝ้าของตลาดเอเชียล่ะครับมีอะไรบ้าง
ส่วนฟากของตลาดเอเชียปกติอยู่แล้วว่าถ้าเกิดโอ้
ที่น่าสนใจ
valuation ของในฝั่งสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าตึงนะ
อืม
เอ็น วี ทางด้านของ net เอ่อ NASDAQ
อ่า next step
ตลาดหุ้น NASDAQ นี่ พี อี สามสิบห้า สามสิบหก เท่าแล้ว
ครับ
กลับมาดูในฝั่งของเอเชีย นะครับ emerging เราเนี่ยทางด้านของ พี อี อยู่ประมาณ สิบหก เท่า
ครับ
นะครับและถ้าเกิดภาพรวมเนี่ยทางด้านของมีการปรับลดดอกเบี้ยอยู่หรือว่าก็มีน่าผมว่าน่าจะเห็นการ move อะเราเริ่มเห็นการ
อืม
move ปลายปีแล้วว่าคนเริ่มลดความเสี่ยงเรื่อง tech ต่างๆลงมาบ้าง
อืม
และเงินเนี่ยเข้าสู่หุ้น value
อืม
ซึ่ง emerging ที่ พี อี ถูกกว่าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นนิมิตหมายที่จะได้รับเม็ดเงินเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะถ้าไปดูล่าสุดจริงๆต้องบอกว่า
อืม
หุ้น emerging ที่ขยับขึ้นปีนี้เนี่ยอย่างในภูมิภาคเนี่ยมาจากคนในประเทศกันเองนะ
ครับ
เพราะต่างชาตินี่ขายทุกแห่งเลย <laughs> ไล่ตั้งแต่เอเชียเหนือลงมายันแถวบ้านเราในกลุ่มทิปเนี่ยขายขายสุทธิทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นก็ปีหน้าเชื่อว่า
อ่า อืม
fund flow ก็มีโอกาสพอที่จะไหลเข้าหนุนทางด้านของ emerging ได้เหมือนกันครับ
อืมอืมมาย้อนกลับไปที่หุ้นเกี่ยวกับ เอ ไอ สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่พูดบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็ต้องจับเทรนด์เนาะไปดูว่าในอนาคตมันจะไปทางไหนแต่ทีเนี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีประเด็นอันหนึ่งเหมือนกันว่าตลาดหุ้นที่มันเป็น
อืมอืมอืม ครับ
เอ ไอ เนี่ยมันร้อนแรงมันขึ้นไปอย่างร้อนแรงมากเลย
อืม
มันมีคำว่าฟองสบู่ขึ้นมา
ครับ
พี่มองว่ามัน จะมีความเสี่ยงไปเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ ฟองสบู่แตกหรือเปล่าครับ
ฟองสบู่เนี่ยเป็นอะไรที่ วิเคราะห์ยากมากแต่คนชอบถาม
อืม ใช่ใช่
ถ้าในเชิงสถิตินะ stat
ครับ
เขาจะไม่พูดถึงกันเขาเรียกว่า outlier
อืม
เราจะตัดเรื่องนี้ทิ้งแล้วก็ไม่เอามามาวิเคราะห์เพราะว่า
อ๋อ
คำว่าฟองสบู่หรือคำว่าเป็น outlier มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน
อ่า
นะครับไม่คาดฝันมันก็จะมีสองอย่างแหละถูกขายทำกำไรจากการที่หุ้นขึ้นมาแรงจนเกินกว่า valuation เยอะๆ
อืม
หรือมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบ โป๊ะพอดีตรงนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบมันก็เลยทำให้เกิดฟองสบู่ดังนั้นการวิเคราะห์ฟองสบู่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับยากมากแต่การพูดถึงการเตือนเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่โอเคก็คือให้คนเฝ้าระมัดระวังมากขึ้นก็มีหลายๆสัญญาณนะครับที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องของฟองสบู่มีเรื่องของสัญญาณไฮดินเบิร์กนะไฮดินเบิร์กเนี่ยคือหุ้นเวลาเป็นไปขาขึ้นเยอะๆแล้วมีหุ้นไส้ในเนี่ยเริ่มมีการที่มีหุ้นทั้งขึ้นและลงผสมพร้อมๆกันเยอะๆ
อืม อ่า ครับ อืม อืม ครับ ใช่ใช่ อืม อืมอืม
แต่เอ็นเอียงไปทางลงมากกว่า
เออ
อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นสัญญาณว่าปลามันกำลังดิ้น
อ่า
ก่อนตายมันจะมีปลาดิ้นแบบเนี้ยโอ้แล้วมันเริ่มมีสัญญาณไฮดินเบิร์กเตือนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่กังวลว่าจะเกิดการปรับฐานในระยะถัดไปซึ่งมันเกิดขึ้นตอนเอ่อ
อืมอ่า
ปลายปลายตุลาคมมาแล้วเขาเตือนมาแล้วนะครับดังนั้นเขาเตือนแล้วก็
อืม
valuation อีกอย่างหนึ่งของ Mag เซเว่น เนี่ยถ้าไปดูย้อนหลังสี่ปีเนี่ยปกติเนี่ย
อืม
พี อี เขาจะติดที่ระดับประมาณสามสิบสี่เท่า
ครับ
ตรงเนี้ยไปปลายปีเราขึ้นไปแตะพอดีเลยสามสิบสี่เท่าดังนั้นอ่ะ
อืม
ผมใช้คำว่าพอ valuation มันตึงเนี่ยเออทางด้านของหุ้น เอ ไอ Tech เราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อได้ ยังไม่อยากให้เป็นคำว่าฟองสบู่เนาะเพราะฟองสบู่เนี่ยมัน
อืม ฟองสบู่
มันจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่มันโพะ
โป๊ะพอดีแตก
อ่ะเลยก็เลยก็เลยทำให้เอออย่าง
อ่าแต่คิดว่าโอกาสน่าจะยากถูกไหมครับอืมโอกาสน่าจะยาก
ใช่ใช่เพราะว่า ต้องบอกว่าตอน สองพันยี่สิบ ตอนนั้นก็ตึงนะ valuation ค่อนข้างที่จะตึงแต่เพิ่นเรามาเจอโควิด
ครับ อ่าอ่า
มันก็เลยเป็นฟองสบู่อะไรเงี้ยครับใช่ไหมครับเออแล้วก็ถ้าไปเปรียบเทียบกับตอน ดอท คอม เนี่ยจริงๆตอนเนี้ยโอ้หุ้นที่เป็น เอ ไอ ต่างๆเขาก็ยังมีกำไร
ครับ
มีอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าให้เฝ้าระวังดูแล้วกันว่าการย่อเนี่ยผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่อ CAPEX เนี่ยหรือว่าภาคของการลงทุนต่างๆเอ
ครับ
ไอ เนี่ยมันเริ่มที่จะเบาลงชะลอลงอันนี้อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยมีการถูก
อืมอืม
take profit และย่อลงมา
อืม
เร็วๆได้เหมือนกัน
ก็คือทางด้านพี่เองมองว่าฟองสบู่มันอาจจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นคำว่าย่อปรับฐานลงมามากกว่าในเรื่องของกลุ่มของ เอ ไอ
ใช่ถ้าไม่ได้มีอะไรมาเปลี่ยนโลกและมากระแทกแรงๆนะครับ
ถูกต้องไหมครับ เหตุการณ์อ่าอืม ครับน่าสนใจทีนี้อีกอันหนึ่งครับคือเรื่องความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์เราก็เห็นกันอยู่เนอะว่ามันมีสงครามเต็มไปหมดเลยเชิงเชิงภูมิรัฐศาสตร์
ครับ อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันมีจะส่งผลต่อตลาดหุ้นในอนาคตอย่างไรบ้างครับมองว่าอย่างไงฮะ
อืม ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องมาเอ่อตระหนัก
อืม
กันในหลายๆเรื่องเพราะว่าทุกคนก็บอก deglobalization
ครับ
ทุกคนจะเริ่มยืนด้วยขาของตัวเองมากแล้ว
อืมใช่
จีนก็จะยืนด้วยขาของตัวเองมากขึ้น
ไม่พึ่งพากันอืม
ไม่ค่อยเพิ่งอ่าใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าภาพรวมในความเสี่ยงเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันมันเข้าสู่สูตรของ อี เอส จี เลย อี เอส จี เต็มๆเลย
อืม
นะครับไม่อาจจะไม่ใช่แค่ภูมิรัฐศาสตร์ก็ได้นะครับทางด้านของโอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นนะ
อืม
สิ่งแวดล้อมก็คือคนก็เริ่มที่จะเห็นโอ้อากาศแกว่งแรงๆเร็วๆใช่ไหมภัยพิบัติเกิดขึ้นแรงๆมากขึ้นเอออย่างเงี้ยบอกว่ามันก็จะมี
อืมอืม บ่อยๆอืม
อี ที เอฟ ที่เกี่ยวกับพวก พลังงานสะอาดต่างๆ
ครับ
พวกนี้เอามา hedging port ได้ในณเวลาที่มีข่าวแบบนี้นะครับหรือทางด้านของเอ่อเอ่อทางด้าน
อืม
geopolitics ใช่ไหมครับภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเห็นเกิดถี่ขึ้นทำไมถึงเกิดถี่ขึ้นส่วนหนึ่งเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการลงทุนในทางฝั่งของกลาโหม
อืม ครับ
งบประมาณเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
ตีเป็นสัดส่วนแต่ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนี้กระโดดไปเป็น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี
อืม
พองบประมาณมันเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสตีๆกันแบบนี้
อืมอืม
เยอะมากขึ้นนะครับมันก็จะมีหุ้นที่พอที่จะ hedging ได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้เวลามันเกิดมันไม่ได้ส่งผลต่อ bottom line ของบริษัทจดทะเบียนแต่มันส่งแบบภาพ sentiment
ครับ อ่าใช่
ก็จะมีหุ้นเอ่อทางด้าน อี ที เอฟ เกี่ยวกับสงครามอาวุธ พวก defense ต่างๆพวกนี้
อ่า
อ่ะมันก็จะมา hedge พอร์ตได้ระดับหนึ่งเวลาที่จะมีกระแสนะครับนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่ฝากเอาไว้ว่าเป็นความเสี่ยงในอนาคตอีกอย่างหนึ่งนอกจากเอ่อทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็คือเอ่อ
อืม
เอ ไอ มันมาเร็ว
อืม
ช่วงเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีแบบนี้มันจะมีทางด้านของการโจมตีทางไซเบอร์อะไรเงี้ยเยอะขึ้นนะอย่างสแกมเมอร์อะไรเงี้ยช่วงเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีตลอดเลยจะมีเรื่องของพวกนี้
อ๋อ อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าพวกหุ้น Cyber Security เนี่ยอันนี้ก็จะมา hedge port ลดความเสี่ยงได้ดังนั้นผมว่าเราแค่เตรียมกลุ่มหุ้น
อืม
ที่เอาไว้ลดความเสี่ยงของการเกิดผันผวนให้กับ core หลักต่างๆตามตัว
อืม
E ตัว S ตัว G เลยใช่ไหมครับตัว
อืม
E ก็ทางด้านของสิ่งแวดล้อมตัว S Social ต่างๆก็สู้รบกัน
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ตัว G ก็ความโปร่งใสก็ต้องระมัดระวังการถูกแทรกแซงด้วย Cyber Security ต่างๆที่เข้ามาพวกนี้ก็มีการป้องกันได้หมดและหุ้นเองก็มีให้เลือกสรรเดี๋ยวนี้หุ้นเมืองนอกมี
อืม
อี ที เอฟ ต่างๆให้เลือกสรร
อืม
เอามา hedging เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตได้ครับ
อืมก็ต้องไปคัดเอาละอะเอาว่างั้นเถอะทีนี้
อ่าครับครับ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องปัจจัยบวกมาแล้วมาความเสี่ยงไปแล้วขอหุ้นเด่นสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจแล้วก็มองหาเกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศที่อยากจะลงทุนอยู่พี่จะแนะนำหุ้นเด่นอะไรบ้างครับ
หุ้นเด่นผมแนะนำเป็น สี่ธีมแล้วกันอย่างแรกเลยอย่างแรกก่อนก่อนจะไปหุ้นเด่นเนี่ย
อ่า
เกริ่นไปกลับที่เดิม
ครับ
หุ้นขึ้นมาแรงแล้วจริงๆนะครับมีแรงแล้วจริงๆเวลามีเรื่องอะไรนี้เลยหน่อยมันมีโอกาสที่ย่อและเกิดความผันผวนมากขึ้นดังนั้นการเตรียมตัวความพร้อมเนี่ยผมว่าพอร์ตเนี่ยควรจะมีเงินสดถือไว้สัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เผื่อเอาไว้ buy on dip
ครับ
ในเวลาที่มีจังหวะหุ้นย่อๆมาแล้วก็ไปซื้อเพิ่มได้เพราะว่าจริงๆต้องเป็นปีที่ทุกคน enjoy กันมากๆแล้ว
ใช่
นะครับ
อืม
ส่วนหุ้นเนี่ยเลือกยากจริงๆนะครับพยายามคัดมาก็น่าจะสี่ธีม
ครับ
สี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็น stimulus pay นะครับนโยบายต่างๆผมเมื่อกี้บอกแล้วนโยบายการเงินไม่มานโยบายการคลังต้องช่วย
อืม ครับ
นะครับสหรัฐบอกแล้วจะต้องมีการอาจจะมีลด corporate tax ต่างๆมีการแจกเงินต่างๆหุ้นกลุ่มค้าปลีกสหรัฐ
ครับ อืม
นะครับน่าสนใจน่าสนใจผมว่าน่าสนใจ
อืม กลุ่มค้าปลีกค้าปลีกสหรัฐ
ใช่กลุ่มค้าปลีกสหรัฐนะครับมี อี ที เอฟ ต่างๆที่เป็นค้าปลีกด้วยลองไปหาดูกันนะครับพวกนี้น่าจะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเงินเนี่ยเอ็นเอียงจากหุ้น tech มาสู่หุ้น value หุ้นกลุ่มค้าปลีกก็ถือว่าเป็น
อืม
value นะอย่าง Walmart อย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าไม่เอา
อืมมี value
Walmart ตัวเด่นสุดก็เป็น อี ที เอฟ ค้าปลีกนะครับ
อืม
กระตุ้นนะครับผมว่าฝั่งของจีนก็มีการกระตุ้น
ครับ
เพราะจีนเขาบอกไว้แล้วว่าเขาจะต้องไปให้ได้ จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ คาดปีหน้า
ตั้งเป้าไว้อืม
จี ดี พี จีนอยู่ สี่จุดสอง แสดงว่าต้องกระตุ้นเรื่อยๆแหละ
อืม
แล้วเขาก็วางแผน ห้า ปีของเขาไปด้วย แล้วก็ผมว่า ในฝั่งของ เอ ไอ ฝั่งของจีนก็มีความน่าสนใจเริ่มขึ้น เพราะว่าเขาเริ่มครบลูปมากขึ้นนะครับก็เลือกเป็นอาลีบาบา
อืม อ่าอาลีบาบา
มีความครบลูปเพราะว่าเขาก็คิดทางด้านของ โมเดลของตัวเองมา น่าจะเชียนเหวินใช่ไหมครับเชียนเหวินเวอร์ชันใหม่เนี่ยออกมาก็มีคนดาวน์โหลดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็สร้างชิปของตัวเองเริ่มขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วไม่พอนะทางด้านของรัฐบาลจีน subsidy ด้วยว่าค่าไฟเนี่ย
ครับ
ถ้าใครไป gen ใช้พวก Data Center ต่างๆ เขาจะให้ลดค่าไฟได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
และค่าไฟของจีนก็ต่ำกว่าสหรัฐอยู่ครึ่งหนึ่งดังนั้นน่ะการ
อืม
learning หรือการใช้ เอ ไอ ของจีนเนี่ยมันก็จะค่อยๆเด่นขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
ยังไม่ถึงสหรัฐแต่ว่ามันก็ชูให้มันเด่นขึ้นมา ดังนั้นคนที่ครบลูปครบวงจรบอกว่าอาลีบาบามีความน่าสนใจ
อืม
กลุ่มแรก
อืม
Stimulus Pay
อืม
กลุ่มที่สอง ผมว่า New S Curve เมื่อกี้ที่คุยกันมาทั้งหมด
ครับ
ถ้าว่าพยายามจินตนาการเลยนะ ว่าถ้าไปจินตนาการไปถัดไปนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรอ่ะ ผมว่าที่จะมาเป็นเชิงพาณิชย์ในปีหน้าน่าจะเป็นทางด้านของ Robotaxi กับ Humanoid
ครับ
นะครับกลุ่มพวกนี้เราอาจจะได้ใช้มากขึ้นเพราะคนก็หมดแรงถ้าหุ่นยนต์เนี่ยโอ้อยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เถียงไม่ว่าอะไรด้วย
อืม
ผมว่าน่าจะเห็นเชิงพาณิชย์เรื่องของ Robotaxi และ Humanoid เข้ามามากขึ้น
อืม
ถ้าเด่นๆเอาฝั่งสองฝั่งเลยจีนกับสหรัฐก็เลือกเป็น
อืม
Tesla กับ
อ่า
เสี่ยวเผิง
เสี่ยวเผิงอ่า
อ่าเสี่ยวเผิงในฝั่งของจีนนะครับแล้วก็ผู้เปลี่ยนผ่าน เอ ไอ ถัดไปนะจะเป็นควอนตัม
อืม
ควอนตัมเนี่ยมี อี ที เอฟ ที่เป็นควอนตัมด้วย
ครับ
นะครับลองไปดูว่าเพราะว่าควอนตัมเนี่ยจะเป็น เอ ไอ ในเชิงลึก
ครับ
เชิงลึกสิ่งที่จะทำให้จะมาทดแทนกันอย่างเช่นทางด้าน ยา
ครับ
ธุรกิจยาเราอาจจะมียารักษาโรคใหม่ๆอะไรแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นที่ทางด้านควอนตัมช่วยเข้าไปค้นหาได้ดังนั้นธุรกิจควอนตัมเนี่ยน่าจะเป็นส่งผ่านเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีอันใหม่
อืม
ก็ New S Curve ฝากไว้สองกลุ่มนี้ที่ผมว่าน่าจะเริ่มเห็นเชิงพาณิชย์มากขึ้น
อืม อืม
ก็ Robotaxi กับ Humanoid และอีกกลุ่มนึงก็เป็นพวกควอนตัม
ครับ
ครับ
อืม
ถัดมาเอาไปเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกกันแล้วกันเพราะปัจจัยภายนอกคลุมเครืออันนี้ก็
ครับ
bottom up
ครับ
หุ้นที่กำไรค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
ค่อยๆดีขึ้นอืมไต่ขึ้นมา
อ่าค่อยๆดีขึ้นแล้วก็คือจากคนขาดทุนแล้วขึ้นมาเป็นกำไรพวกนี้เขาเรียกหุ้น
อืม
turnaround มันจะขึ้นได้แรง
อืม
แล้วก็กำไรที่ฐานที่ต่ำก็จะขึ้นได้เยอะๆนะครับตัวแรกเลือกเป็น
ครับ
Grab
Grab
Grab เนี่ยที่เรา
ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอ่า
อ่าใช่ครับใช่ครับ Grab เนี่ยถ้าไปดู Grab เนี่ย ปีนี้กำไรปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่
ครับ
turnaround คือปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
และปี สองพันยี่สิบหก น่าจะเติบโตได้ดี เพราะคนฝั่งเอเชียก็เริ่มใช้
อืม
Grab เยอะมากขึ้นลองไปเทียบเกมกับตอนราคาเอ่อหุ้น
อืม
Uber
ครับ
หุ้น Uber ในตอน turnaround เนี่ยขึ้นได้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ภายในปีกว่าๆนั้น Grab ก็มีโอกาสได้กระแสเบียร์กับหุ้น
อืม
Uber ตั้งก่อนหน้านะครับเพราะหุ้น
อืม
turnaround มักจะขึ้นได้ได้ได้แรง
อืม
หรือหุ้น Estee Lauder
ครับ
ครีมต่างๆที่ใช้เนี่ย
อืม
เพื่อนเพราะเศรษฐกิจจีนชะลอเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยทำให้กลุ่มเนี่ยซึมไปเลย
อืมอืม
หุ้น Estee ที่ครีมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ซึมไปนะครับซึมไปปุ๊บเนี่ย คราวนี้มันก็เริ่มมีกระแสดีขึ้น
ครับ
แล้วคนจีนก็เริ่มมาใช้จ่ายทางด้านของ high fashion อะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ Estee ยอดขายก็ขึ้นมาดีๆแต่เผอิญกำไรเขาใน
ครับ
อี พี เอส อยู่ในฐานที่ต่ำมากๆถ้าเริ่มฟื้นจากฐานที่ต่ำอ่ะตัว
ครับ
G ตัว growth อ่ะมันจะ growth ได้ได้แรง
ครับ
นะครับได้ดีนะ Estee เองเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ฟื้นจากฐานที่ต่ำและโตได้แรงตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนด้วยและการใช้โอ้ธุรกิจแฟชั่นที่ซบเซาไปนานเริ่มค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาด้วยนะครับก็สามกลุ่มแล้วแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็
อืม อืม
hedging ด้วยความเสี่ยง
ครับ
ครับตามที่เรียนที่บอกเมื่อกี้ไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งพลังงานสะอาดเราไปหา
อืม
อี ทีเอฟ
อืม
ดูมีทางด้าน Cyber Security รวมถึงเอ่อ
อืม
Defense ด้วยหรือเวลาเกิดสงครามต่างๆหรือว่าขายขายอาวุธพวกนี้แค่เอาเข้ามาในพอร์ตบางจังหวะเพื่อลดความผันผวนของพอร์ตในในระหว่างทางที่เกิดขึ้นในช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบหก ครับ
ครับในปีหน้า
อืมอืม
อืมก็ครบสี่ธีมแล้ว
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยทีนี้ ได้สี่ธีมแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปลองคัดสรรดูเลือกเอาละกันว่าตัวไหนน่าสนใจอยากสุดท้ายแล้วครับก็อยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนไหมว่าเออในปี สองพันยี่สิบหก เราจะสำหรับนักลงทุนจะต้องจับตาเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรืออยากฝากอะไรสามารถบอกได้เลยครับ
ก็ปี สองพันยี่สิบหก บอกได้เลยผมว่าไม่ง่าย
อืม
นะครับสำหรับการลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่ที่เราฟังเราก็มาทั้งหมดแหละแต่มันก็ยังพอมีจังหวะมีหุ้นที่คัดสรรที่เข้าไปน่าลงทุนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ฟังกันมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้
อืม ครับ
นำหุ้นไม่ได้ซื้อได้เลยเนาะก็อยากไปทำการบ้านเพิ่มแล้วก็รอจังหวะเวลาที่ดีค่อยๆทยอยสะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำการศึกษาแล้วก็
อืม ครับ
product เดี๋ยวนี้เราลงทุนในหุ้นต่างประเทศผ่านโบรกต่างๆได้เยอะ
อืม
แล้วก็มี product เยอะๆด้วยนะครับพวกเอ่อ
ครับ
ดี อาร์ ก็ทดแทนได้
อืม
นะครับไม่ต้องไปเปิดพอร์ตพวกเมืองนอกหรือถ้าหุ้นน่ะโอ้มันมีโอกาสที่ย่อตัวแรงๆเนี่ยเราก็กลัวความเสี่ยงเราก็ใช้พวก structure note ต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
เอฟ ซี เอ็น อี แอล เอ็นพวกนี้มันจะทำให้มี
ครับ
discount จากราคาได้แล้วก็ซื้อก็จะพอสบายใจได้เพราะถ้าเกิดหุ้นขึ้นไปต่อคุณก็ได้คูปองไปแต่ถ้าเกิดหุ้นลงมาเราก็ได้ราคาที่
อืม อืม อื ม อืม
ถูกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยว่าปีหน้าไม่ยากแต่ก็ยังพอมีลูกเล่นที่จะทำกำไรได้แล้วก็มี
อืม
product หลากหลายที่เข้ามาเลือกให้คัดสรรแต่ว่านักลงทุนก็ต้องทำความเข้าใจ
อืม
ทำความเพิ่มเพิ่มเติมความรู้ต่างๆเนี่ยทำความเข้าใจพวกนี้ให้อย่างมากขึ้นเพราะเงินของทุกท่านก็ต้องดูแลกันอย่างให้ดีๆนะครับครับ
อย่างทางบลเอเชียพลัสเองก็ก็มีหุ้น ดี อาร์ อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็วันนี้เรียกว่าครบเครื่องสำหรับหุ้นต่างประเทศมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณภารดรหรือพี่บาสมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมฮะสามารถติดตามรับชมรายการหุ้นวิชั่นทอล์กออนไลน์กันได้ครับสำหรับครั้งหน้าจะพามาอัปเดตในเรื่องข่าวสารการลงทุนกับที่ไหนกับใครกันต่อต้องติดตามครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ